สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดาร์คินนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Elden Ring กันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บมหารูนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นต้นเกมเนี่ยก็มหารูนอันแรกนั่นครับก็จะเป็นมหารูนก็อดลิกนะครับ ซึ่งนะครับมหารูนมันมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ มันก็คือตรงส่วนนี้นะครับอ่ามันเอาไว้สำหรับเพิ่มสถานะต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะได้สถานะตามประเภทของมหารูนนั้นๆนะครับ แล้วก็มันจะอยู่มันจะอยู่กับบอสด้วยแหละว่าบอสนั้นนะครับมันมันเป็นตัวอะไรบอสตัวนั้นมีมหารูนหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็อดลิกมีนะครับอ่านะครับก็อดลิกนะครับมหารูนของเขาเนี่ยจะเพิ่มสถานะทั้งหมดนะครับ ก็คือพวกอ่าป้องกันโจมตีนะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับอ่าถามว่าเริ่มต้นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราปราบลุงมากิจได้นะครับ ลุงมากิจเนี่ยจะอยู่ต้นเกมเลยนะ ก็คือต้นเกมเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมวิ่งมาตามทางนะครับ เจอปราสาทนะครับอ่าแล้วก็ปราบมากิจได้นะครับอ่าลุงมากิจได้ก็ขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะเพื่อนๆ โอเค วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเจอปราสาท Stormveil นะครับ เติร์ดเติร์ดเติร์ดอ่า ตรงนี้ระวังดีๆนะเพื่อนๆ มันจะมีแก๊งหน้าไม้นะครับ เก็บ stamina เอาไว้กลิ้งนะครับ มันยิงมาแล้ว โอ้โห <laughs> นะครับ มันจะยิงเป็นชุดนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จังหวะที่มันยิงเนี่ยให้กลิ้งหลบนะครับ อ่า วิ่งชิดขวาเอาไว้นะครับ อ่า เก็บ stamina ไว้ด้วยนะครับ โค้งนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า อุ้ย โดนแทง มันจะมีไอตัวสิงโตนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ขวามือตรงนี้สิงโตติดมีดนะครับ ใครๆก็เกลียดนะครับ ผมก็เกลียด <laughs> วิ่งก่อนนะครับ เข้าไปในรูนะ อ่า ตรงนี้จะเจอพรหนึ่งจุดนะครับ อ่า เพื่อนๆก็อย่าลืมมากดพรตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้งานช้างนิดนึงนะครับ ก็คือณจุดจุดนี้นะครับ เราจะต้องจัดการโกเลมนะครับ ทั้งหมดสามตัวนะ อ่า เพื่อที่เราจะไปถึงหอคอยให้ได้นะครับอ่า โกเลมเกิดแล้ว ทริคนะครับสำหรับ อ่า เพื่อนๆที่ยัง ที่ยังของไม่ฟูนะ ผมแนะนำว่าให้หลบอยู่ตรงหน้าเขานะครับ โอ้โห หลบไม่พ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวธนูเกิดอยู่ข้างหลังนะครับ อ่า มันกำลังจะฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ให้หลบอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็พยายามหลบเจ้าตัวขวานเนี่ยนะฮะ เวลาเขาทุบนะครับ อึ๊บ นะครับ อ่า แล้วก็ให้ตัวธนูเนี่ยยิงผ่านเขานะครับ แล้วมันจะล้มอย่างนี้นะ แล้วก็รีบเข้าไปชาร์จนะครับ แล้วก็แทงมันนะครับ อ่า แทงเนี่ยก็น่าจะรุนแรงทีเดียวนะครับ อ่า ให้เขายิงต่อ โอ้โห ล้มแล้วล้มแล้ว เร็วรีบไปแทง แทง จึ๊กนะครับ อ่า ต่อไปตาพี่แล้วพี่ธนู โอ้ย เกือบโดน รีบวิ่งเข้าชาร์จนะครับ แต่ระวัง stamina นะ จังหวะที่เขาจะยิงเราต้องกลิ้งหลบดีๆนะ ยิงมา โอ้โห มาถึงไวเกิน ผมอาจจะชิวๆนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเลเวลเยอะแล้วนะครับ หลบเร็ว หลบเร็ว กึบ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  หลบแบบไม่ดูนะครับ เข้าชาร์จระวังนะครับ เขาจะกระทืบเท้าได้นะ อ่า อ้าว ตายยังอ่ะ <laughs> โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อ่า อ่า พอพี่ธนูตายนะครับ วิ่งมาตรงนี้นะ เราจะเจอ นี่เลย อ่า ทางเชื่อมนะครับ เพื่อไปยังหอคอยนะครับ ก็มาคุยตรงนี้นะครับ อ่า พอมาวาร์ปมาปุ๊บนะครับ วิ่งตรงมาเลยนะ นี่ตรงหอคอยนะครับ ผมเปิดประตูไว้แล้วนะ ทีแรกมันจะปิดนะครับ ไม่ได้มีวิธีการปลดล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิ่งมาแล้วก็จบเลยนะ อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมโผล่ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวกดลิฟต์รอก่อนนะ ให้ลิฟต์ลงมาก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกดลิฟต์นะ <laughs> เพราะผมผ่านมันมาแล้ว <laughs> บอกเลยว่าสูง ผมยังไม่ยังไม่สุดอีกอะเนี่ย อ่า มาแล้วนะครับ ลิฟต์ของเรา ก็ขึ้นไปเหยียบตรงกลางได้เลยนะ อ่า เป็นหลักการทั่วๆไปของ เกมตระกูลนี้นะครับ อ่า ก็หลังจากนี้นะครับ ปล่อยใจสบายๆนะครับ <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าระหว่างทางไม่มีอะไรให้เรากังวลนะครับ อ่า สำหรับมหารูนอันนี้นะ อ่า ถ้าเป็นอันอื่นก็ ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ สำหรับอันอื่นนะ พอดีว่าอันนี้ผมมองว่าเป็นมหารูนที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้สบายๆนะครับ ตรงนี้มีพรนะครับ อ่า มาเก็บพรตรงนี้นะครับ เก็บพรเสร็จปุ๊บวิ่งมาทางขวาครับ ตามทางเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า วิ่งมาตรงนี้นะครับ มันจะเจอมหารูนนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า มหารูนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราได้มานะครับ จะอยู่ในช่องกุญแจนะ อ่า อยู่อย่างนี้นะครับ ถ้า อ่า ตอนเราได้มาปุ๊บนะครับ เรายังจะเราจะยังใส่ไม่ได้นะครับ มหารูนก็อตลิกเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องไปคุยกับพรหนึ่งครั้งก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูด้วยนะครับ ว่าวิธีการใช้มหารูนใช้ยังไงนะครับ อ่า มาตรงนี้ดีกว่า จุดฟาร์มของเรานะฮะ จะลองของจะลองอะไรก็ต้องมาตรงนี้นะครับ วิธีการใช้มหารูนนะครับ ก็ คุยที่พรนะครับ แล้วก็เลือกมหารูนนะครับ ดังนั้นแล้วก็เข้ามาดูว่ารูนตรงไหนมันปลดล็อกนะครับ อ่า ของผมเนี่ย ตะกี้เราพาไปเอาของก็อดลิกนะฮะ ก็จะได้ของก็อดลิกมา ซึ่งก็อดลิกเนี่ยมันจะเพิ่ม อ่า ค่าพลังทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือโจมตีนะครับ กายภาพและป้องกันนะครับ อ่า ถามว่าวิธีการใช้มหารูนทำยังไงนะฮะ นี่เลย นะครับ เราต้องใช้ไอเทมอันนี้นะครับ โค้งแห่งรูนนะครับ โค้งแห่งรูนเนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้มหารูนได้นะครับผม พูดแล้วก็เดี๋ยวขอตั้งคีย์ลัดก่อนนะ เอาปุ่มไหนดี ปุ่มนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ใส่โค้งแห่งรูนลงไป นะครับ วิธีการใช้ก็อย่าลืมนะ ต้องมีโค้งแห่งรูนนะครับ แล้วก็พอเรากดใช้ใช่ไหมครับ ปั๊บเข้ามานะฮะ อ่า เหมือนแปลงร่างนะครับ หวดเข้าไป ตอนนี้เรามีบัฟของมหารูนแล้วนะครับ <laughs> อารมณ์เหมือนไม่มีเลยนะ <laughs> คือมันจะเพิ่มสแตทให้เรานิดหน่อยครับ ไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไรนะ อ่า มันอยู่มันอยู่ที่บอสดีกว่า อยู่ที่บอสนะครับ อ่า แต่ตอนนี้ เราใช้มหารูนอยู่นะครับ ก็เอาไว้ในโอกาสแบบว่า เฮ้ย สู้กับบอสที่มันโหดๆนะครับ นี่ผมใช้เพื่อนๆได้ดูกันว่าวิธีการใช้มหารูนเป็นยังไงนะครับ ใช้แบบไหน เฮ้ย เลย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  บัฟยังไม่หมดนะครับ เออ อยู่ได้นานอยู่นะ นะครับ ถ้าเข้าไปสู้กับบอสนี้ ผมว่า เฮ้ย เราก็น่าจะทิ่มจนบอสตายได้เลยนะ เออ ยังไม่หมดอีกอะ ตรงนี้ที่ผมเคลียร์ก็น่าจะมีประมาณ สองถึงสาม นาทีนะ ถึงปะวะ ไม่รู้ แต่ตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ มหารูนของผมยัง ส่องสว่างอยู่นะ เดี๋ยวผมลองไปคุยกับพรดูซิว่ามหารูนมันจะดับหรือยังนะครับ ปกติเกมนี้ อ่า ไม่ดับนะครับ ยังยังติดสถานะมหามหารูนอยู่นะครับ อ่า ก็ใช้ในการฟาร์มก็ดีนะครับ เก็บเลเวล ตีบอสก็ได้หมดเลยนะ โอ้โอ้โอ้เบาๆพี่เบาๆ เบาๆโอ้โอ้ เฮ้ยยังยังไม่หมดเลยอ่ะ ดีว่ะ ให้มันกิ้งมา ให้มันตกลงมาเอง โอ้ย มันไม่ตกเว้ย ใจเย็นๆนะลูกพี่ ยังไม่หมดอีกนะครับ มหารูนยังอยู่กับเรานะ โอ้ยอยู่ได้นาน นานพอสมควรเลยนะฮะ ผมกำลังเทสอยู่นะครับ ว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน <laughs> โอ้ ผมว่าน่าจะ ตอนนี้น่าจะมีสักห้านาทีได้แล้วนะ มันไม่ยอมหมดเว้ย จะหมดยังอ่ะ เนี่ยยังอยู่อยู่เลยอ่ะ ยังไม่หมดนะครับ มาอีกรอบนึงดูสิ ถ้ารอบนี้ไม่หมดก็ช่างมันแล้วนะ โอ้ยถือว่านานนะครับ ถือว่าตีบอสได้เลยแหละ แต่มันใช้โค้งแห่ง โค้งแห่งรูนนี่ไงนะครับ ซึ่งโค้งแห่งรูนเนี่ย จากที่ผมหาข้อมูลนะครับ ผมยังไม่เจอวิธีการคราฟนะ มันอาจจะมีวิธีการคราฟหรือยังไงไม่ทราบนะครับ อ่า แต่ว่าโค้งแห่งรูนเนี่ย เราจะได้เก็บได้จากตามทางต่างๆนะครับยังไม่หมดอีกนะ <laughs> นาน นานเกิน นานเกินพี่ นี่ผมว่ามันนานไปป่าวะ แต่สถานะมัน มันขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ผมสังเกตมุม อ่า ทั้ง ทั้งมุมซ้ายบนแล้วก็เมนูบัฟนะครับ มันยังขึ้นอยู่นะ เออแปลกใจว่ะ หรือมันจะหมดก็ต่อเมื่อบอสตายวะ <laughs> เนี่ย ยังติดอยู่เลยนะครับ สถานะ เออ แปลกใจ แปลกใจจริงๆนะครับ มหารูนมันยังไม่หายนะครับ นี่ นี่คือบัฟของมหารูนนะครับ เออ เออ แปลก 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 หายยัง หมดยัง ยัง ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ เฮ้ย ถือว่าอยู่นานนะครับ อยู่นาน นาน นานพอสมควรเลย ไหนมันบอกไหมว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนนะครับ หรือมันจะติดตัวเราตลอดไปเลยว่ะ เออ ผมไม่มั่นใจนะเพื่อนๆ เออ หรือว่ามันเป็นเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนมหารูนมันถึงจะเปลี่ยนสถานะ เพราะว่าตอนเนี้ยกดใช้ปุ๊บ มันก็ยังอยู่นะครับ เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยววิดีโอหน้าดีกว่า วิดีโอหน้าเดี๋ยวผมลองไปหามหารูนอันอื่นบ้างนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูว่า มันเปลี่ยนเนี่ย หมายถึงว่า อ่า โค้งแห่งรูนเนี่ย มันจะเสียไปก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนไปใช้มหารูนอันอื่นหรือเปล่านะครับ อ่า รู้สึกว่าบัฟมันยังอยู่กับตัวเราอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดีกว่านะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สอนวิธีการไปหามหารูนของก็อดลิกนะครับ แล้วก็วิธีการใช้มหารูนนะครับผม อ่า ก็พบกันวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ